สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟางจะพาทุกคนมาทำบลูเบอร์รี่ชีสพายสูตรคลีนแบบง่ายๆค่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ มีเพียง 5 อย่างเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะนำแครกเกอร์มาบดให้ละเอียดก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ฟางจะเอาเนยถั่วมาผสมกับแครกเกอร์ที่บดแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำแครกเกอร์มาใส่พิมพ์หรือใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ระหว่างนั้นฟางจะแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำซอสบลูเบอร์รี่กันนะคะ ฟางจะใช้บลูเบอร์รี่ 1 ถ้วย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลหญ้าหวาน 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ ได้แล้วนะคะ ฟางจะใส่ถ้วยไว้ก่อน พักให้เย็นก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาประกอบทั้ง 3 อย่างรวมกันเลยนะคะ โดยชั้นที่ 2 นะคะ ฟางจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ราดซอสบลูเบอร์รี่ของเราได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ง่ายมาก แถมยัง healthy ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ